ประเด็นทางเศรษฐกิจนะครับมาดูแนวโน้มเศรษฐกิจของปีนี้กันโดยภาคเอกชนก็มั่นใจนะครับว่าจะสามารถเติบโตได้ดี แต่ว่าก็ยังกังวลเรื่องของปัญหาทางการเมืองที่จะเป็นอุปสรรคสำคัญที่จะฉุดการเติบโตและการลงทุนของธุรกิจนะครับเพราะเป็นสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมของบรรดาผู้ประกอบการ โดยทางภาคเอกชนนางปัทมวลัยรัตนพล ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการของบริษัทในเครือ Minor International เปิดเผยถึงแนวโน้มเศรษฐกิจไทยในปีนี้มองว่ามีแนวโน้มการเติบโตที่ดีโดยเห็นได้จากสถานการณ์ทางการเมืองที่เริ่มสงบ รวมไปถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติที่กลับเข้ามา ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับการเติบโตของเศรษฐกิจไทย ส่วนกรณีที่อัตราดอกเบี้ยอยู่ในขาขึ้น หรือราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นนั้น มองว่ายังเป็นปัจจัยที่ไม่น่าห่วงมากนัก เพราะในการดำเนินธุรกิจและการลงทุนของบริษัท เนื่องจากนักธุรกิจจะรู้จักบริหารจัดการและสามารถปรับตัวกับสิ่งเหล่านี้ได้ เพราะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่เกิดขึ้นได้อยู่ตลอดเวลานะครับ อย่างไรก็ตามยอมรับครับว่าสิ่งที่นักธุรกิจเป็นกังวลมากที่สุดก็คือเรื่องความไม่สงบทางการเมือง เพราะหากมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่ก็จะฉุดธุรกิจในทันที และจะทำให้นักธุรกิจพยุงธุรกิจไว้ได้ยาก เพราะการเมืองอยู่เหนือการควบคุมของผู้ประกอบการ
ก็คงจะเป็นเรื่องเสถียรภาพทางด้านการเมือง นะคะ ผลกระทบทางด้านต้นทุนการผลิตไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมันนะคะไม่ว่าจะเป็น สิ่งต่างๆเนี่ย ทางธุรกิจเชื่อมั่นว่าทุกธุรกิจควบคุมมันได้จัดการมันได้ต้องสามารถจัดการกับปัญหาเฉพาะหน้าพวกนี้ให้ได้ค่ะ ปัจจัยบวกก็น่าจะเป็นความเรียบร้อยทางด้านการเมืองนะคะความเชื่อมั่นของต่างประเทศที่จะมีให้กับประเทศไทยนะคะและเงินทุนที่น่าจะเข้ามาในประเทศไทยนะคะซึ่งเป็นการสร้างงานสร้างโอกาส
ขณะที่นายวิชัยอัศรัศกรนะคะนายกสมาคมผู้ค้าอัญมณีไทยและเครื่องประดับมองไปในทิศทางเดียวกันว่าหากมีปัญหาการเมืองแทรกเข้ามาจะทำให้ภาพรวมของธุรกิจอัญมณีและเครื่องประดับในปีนี้แย่ลงเนื่องจากในปีนี้ภาวะเศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มขยายตัวในลักษณะที่ชะลอตัวลงอยู่แล้วส่วนแนวโน้มดอกเบี้ยขาขึ้นราคาทองที่ยังผันผวนอยู่ตลอดเวลาแม้จะเป็นอุปสรรคต่อการเติบโตของกลุ่มอัญมณีและเครื่องประดับเพราะจะกำหนดราคาได้ยากรวมทั้งราคาน้ำมันที่สูงขึ้นซึ่งจะกระทบต่อต้นทุนให้สูงขึ้นนายวิชัยเชื่อว่าผู้ประกอบการแต่ละรายยังมีวิธีรับมือบ้าง สำหรับในส่วนของอัญมณีและเครื่องประดับของไทยในปีนี้มีแนวโน้มเติบโตอยู่ที่ 5-10% คิดเป็นมูลค่าไม่ต่ำกว่า 380,000 ล้านบาทโดยปัจจัยบวกจะมาจากคำสั่งซื้อสินค้าที่เริ่มกลับเข้ามาจนเกิดปัญหาแรงงานไม่เพียงพอต่อการผลิตสินค้าซึ่งเป็นการบ่งบอกว่าเศรษฐกิจโลกเริ่มที่จะฟื้นตัวขึ้น
ปัจจัยบวกเนี่ยผมคิดว่า เสถียรภาพนะฮะของการเมืองภายในประเทศ นะครับแล้วก็ เสถียรภาพของเศรษฐกิจและสังคมโดยรวมนะฮะผมว่าเมืองไทยเนี่ย ในแง่อัญมณีเครื่องประดับเนี่ยเราสามารถแข่งขันเข้าได้อยู่แล้วแต่ว่าใน 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราผ่านภาวะ การเมืองหรือความขัดแย้งทางสังคมซึ่ง มากระทบกับความเชื่อมั่น แล้วก็มากระทบกับการผลิตในบางส่วนนะครับถ้าในปีนี้เนี่ย เราคาดหวังนะฮะว่ามัน ไม่น่าจะมีอะไรนะฮะเพราะธุรกิจก็สามารถที่จะดำเนินไปได้ตามปกตินะครับส่วนอื่นๆเนี่ยผมว่านักธุรกิจเขาบริหารจัดการเองได้อยู่แล้วนะฮะ
และเมื่อเร็วๆนี้นะครับทางกลุ่มบริษัท Minor International และสมาคมผู้ค้าอัญมณีไทยและเครื่องประดับรวมถึงกลุ่มภาคเอกชนพันธมิตรอื่นๆได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการอาชีวะเพชรน้ำหนึ่งที่ทางภาคเอกชนจะส่งวิทยากรมืออาชีพระดับสากลมาถ่ายทอดความรู้ทางอาชีพทั้งทฤษฎีและปฏิบัติเพื่อเพิ่มศักยภาพให้แก่บุคลากรอาชีวศึกษาสามารถเข้ามาทำงานให้กับบริษัทเอกชนต่างๆที่เติบโตเพิ่มมากขึ้นตามเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวโดยขณะนี้ก็มีบริษัทหลายแห่งกำลังต้องการแรงงานที่มีฝีมือจำนวนมากนะครับและเชื่อว่าโครงการนี้จะเป็นประโยชน์ทั้งนักเรียนและภาคเอกชนในอนาคตอย่างแน่นอน